สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พาพี่น้องที่เคารพมาชมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคลุกรักนะครับ โทนสีน้ำตาลนะครับ หลวงพ่อแก้วก็จะมีโทนสีน้ำตาล โทนสีดำนะพี่น้องที่รักครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม เป็นพิมพ์ที่มีมูลค่าสูงนะครับ เรียกว่าพิมพ์ใหญ่หลังแบบ พิมพ์ทรงนั้นสวยงามมาก เนื้อผงคลุกรัก ออกเป็นเสี้ยนกะลาอย่างชัดเจนเห็นไหมครับ เสี้ยนกะลาอย่างชัดเจน สวยงามมากๆนะครับ ตำหนิพิมพ์ทรงนั้นครบเครื่อง เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้พี่น้องดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อนี่ถือว่าชั้นครูเป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งได้เลยเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะครับ แบ่งบุญอยู่นะครับ พี่น้องท่านไหนอยากได้ไปเป็นองค์ครูก็ติดต่อมาในเพจกันแล้วกันนะฮะ ใกล้วันเกิดตอนนี้แบ่งบุญพระองค์ครูให้พี่น้องกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่คือด้านหลังที่เป็นหลังแบบเห็นไหมครับ หลังแบบนะฮะก็คือพระอีกองค์หนึ่งมากดเห็นไหมครับ มีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับ งดงามมากๆพี่น้องที่รักครับ เรามาดูตำหนิพิมพ์ทรงกันนะครับตำหนิพิมพ์ทรงที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแก้วก็คืออะไรครับ ศีรษะนะครับเหนือศีรษะจะเป็นลักษณะของใบหูที่เชื่อมกับเส้นนะครับ เส้นกรอบพิมพ์แม่พิมพ์ก็คือเป็นลักษณะซาเบลคล้ายๆซาเบลเลยเห็นไหมครับ คล้ายๆซาเบลและองค์ที่ติดชัดๆจะเป็นสองชั้นอย่างนี้นี่ครับหนึ่งเส้นขอบนี้ อีกหนึ่งเป็นเส้นขอบเชื่อมนะครับ คือหูเนี่ยจะเส้นจะเชื่อมกับเส้นขอบนอกเห็นไหมครับนี่ครับเป็นลักษณะซาเบลเลยนะครับ ลักษณะใบหูฝั่งซ้ายองค์พระเป็นไงครับ แนบกับใบหน้า แนบกับใบหน้านะครับ ทิ้งดิ่งลงมาแนบกับใบหน้านะครับ มาเชื่อมที่ไหล่นะครับ เชื่อมที่ไหล่นะครับ ลักษณะไหล่ซ้ายนะฮะไหล่ซ้ายดูดีๆจะต่ำกว่าไหล่ขวา นี่ซ้ายนี่ขวานี่ครับ ขวาไหล่สูงสูงกว่านะครับ ใบหูด้านขวานะครับ จะมีลักษณะหนานูนใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เชื่อมติดกับไหล่นะครับ ก็จะมีระยะห่างนิดนึงเพราะไหล่จะกลืนหายเข้าไปนะครับบนเนื้อพระนี้นะครับ ลักษณะของหัวไหล่นะครับ กับท้องแขนด้านขวานี้จะหนานูนใหญ่เทลาดบริเวณนี้จะเทลาดนะครับเห็นไหมครับ หนานูนใหญ่แล้วก็เทลาดนะครับ แล้วก็ตวัดขึ้นมา เป็นช่องที่ลึกมากเลยนะครับเห็นไหมครับ มีความลึกคมชัดลึกนะครับ ถ้าของไม่ดีนะฮะจะเป็นจะตื้นนะถอดพิมพ์จะตื้น แต่ว่าของของที่ถือว่าเป็นองค์ครูจะลึกมากพี่น้องครับเห็นไหมครับ ลึกมากๆ ตวัดโค้งขึ้นมานะครับ ตวัดโค้งขึ้นมานะครับ มือหักศอกปิดใบหน้านะครับ ฝั่ง อ่าฝั่งซ้ายแขนซ้ายไหล่ซ้ายจะต่ำกว่าด้านขวาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเทลาดต่ำลงมานิดนึงนะครับแต่ที่สำคัญไหมครับ มีติ่งเล็กๆเชื่อมนี่ครับระหว่างใต้ข้อศอกซ้ายมาที่ฝ่าเท้าขวาเห็นไหมครับ ลักษณะของมือตวัดปิดใบหน้ามีร่องนะครับร่องนี้สำคัญนะครับร่องนี้เด่นชัดมากเห็นไหมครับมีร่องระหว่างมือสองข้างเด่นชัดมือนั้นจะมีทั้งแบบแม่พิมพ์ที่มีนิ้วและไม่มีนิ้วแบบนี้คือไม่ปรากฏนิ้วมือนะครับ บริเวณท้องจะนูนเด่นนะครับนูนเล็กน้อยนะครับ แล้วขาเนี่ยจะนูนใหญ่มากเลยครับขาขวาเนี่ยเข่าขวาขาขวานูนใหญ่นะครับแล้วก็ลาดมา ตรงนั้นก็เป็นลักษณะของฝ่าเท้าลาดลงไปอย่างสวยงามนะครับ บริเวณ ขาซ้ายเข่าซ้ายนี้จะ เทลาดลงมาแล้วก็มีลักษณะของปุ่มเล็กๆตรงนี้ เป็นกำไลนะครับข้อเท้าหรือว่าเป็นลักษณะฝ่าเท้าตรงนี้มีปุ่มตรงบริเวณนี้นะครับปุ่มเล็กๆแล้วก็บริเวณปากอ้านี้จะอ้าเป็นสามเหลี่ยม นะครับยอดสามเหลี่ยมอยู่ด้านในแล้วก็อ้าบ้านอ้าออกนอกบนล่างเห็นไหมครับ อ่าอ้ากว้างนะครับพี่น้องที่รักแล้วก็คมชัดลึกเห็นไหมครับคมชัดลึกนะครับ ของไม่ดีจะตื้นเบอร์นี่ครับจะคมชัดลึกมากพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับ เนื้อหานะครับเนื้อหาจะเป็นลักษณะของเนื้อผงคลุกลักละเอียดเนียนแน่นนะครับแล้วก็มีลักษณะเสี้ยนๆคล้ายกะลานะครับคล้ายกะลา ด้านหลังจะเป็นหลุมนะครับที่หลังแบบก็คือเป็นหลุมลักษณะหลุมโบอย่างนี้นะครับ รอยแขนนะครับฝั่งนี้จะต่ำกว่าฝั่งนี้นิดหน่อยเห็นไหมครับ มีร่องสะดือแล้วก็ร่องขาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงกลางเหมือนตัวปิงเลยนะครับลักษณะฝั่งนี้เชิดขึ้นฝั่งนี้งุ้มลงเล็กน้อยแล้วก็ร่องสองข้างนี้ค่อนข้างเท่ากันจุดสำคัญคือ เนื้อละเอียดเนียนแน่นและยังมีเม็ดรักแต่มีเม็ดรักที่ไม่ละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าศึกษาลึกๆหลวงพ่อนั้นจะมีเม็ดรักที่ตำโขลกแล้วก็มาโรยอีกทีนะครับเห็นไหมครับ นอกอ่าที่ผสมคุกรักนี่ก็คือคุกรักในนี้อ่าที่โรยเนี่ยเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยก็คือโรยอีกทีนึงโขลกตามเห็นไหมครับจะปรากฏเม็ดรักสำคัญมากนะครับทีนี้เรามาดูเนื้อกันนะครับคำว่าเนื้อกะลาเป็นยังไง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับละเอียดเนียนแน่นนะครับละเอียดมากเนียนแน่นมากแล้ว ดูแล้วนะครับสีเป็นไงครับ สีออกน้ำตาลอมดำเห็นไหมครับนี่ครับ ขาวอมน้ำตาลอมดำเห็นไหมครับเป็นลักษณะเสี้ยนกะลาคล้ายๆกะลาขัดเห็นไหมครับ งดงามมากๆงามส่องตรงไหนก็งดงามสำหรับคนที่ชอบนะครับเป็นองค์ครูสามารถศึกษาได้เอาไปศึกษาได้แบ่งบุญนะครับ ติดต่อมาก็แล้วกันใครต้องการนะครับแบ่งไม่แพงหรอกครับไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นราคาเซียนเนี่ยว่ากันเจ็ดหลักคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าอาจารย์นันก็อาจจะแบ่งบุญแค่หลักหมื่นเพื่อให้พี่น้องกัลยาณมิตรเอาไปเป็นองค์ครูนะครับติดต่อมาใครต้องการนะครับ อ่าอันนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องครับเห็นไหมครับเห็นความสวยไหมเห็นความสวยไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นด้านหลังเห็นหลุมนะครับหลุมลักษณะของเม็ดรัก ลักษณะของหลุมศีรษะเป็นไงครับ นี่ครับ เม็ดรัก หลุมศีรษะ หลุมขา นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากๆพี่น้องที่รักของอาจารย์นันท์ครับ เห็นไหมครับ เนื้อต้องละเอียดนะครับหลวงพ่อแก้วละเอียดนะครับ เนียนแน่นนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ ถึงแม้ว่าจะปรากฏลักษณะคล้ายๆกะลา แต่ว่าก็เป็นกะลาที่ละเอียดนะครับ ไม่ได้เป็นเสี้ยนแบบจูงครึ้มอย่างนั้นไม่ใช่นะพี่น้องที่รักครับ ต้องละเอียดเนียนแน่น นี่คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่หลังแบบครับ เนื้อผงคลุกรัก โทนน้ำตาลอมดำ โชคดีครับพี่น้องที่เคารพครับ